หมอลำใจเกินร้อยแม่นว่า เรื่องฟ้าเรื่องฝนนี่ส่วนมาก บ่เป็นอุปสรรคบ่เคยได้ยกเลิกย้อนฝนจักเทื่อเด้พี่น้องก็ทำการแสดงปกตินะครับ ตามธรรมเนียมแล้วนะฮะมันก็มีอยู่แล้วล่ะครับช่วงฮอดหน้าฝนบ่มื้อใดก็มื้อหนึ่งนะฮะ เมษา คันฝนมาเร็วบางเทื่อก็ กลางเดือนมีนาก็เริ่มมีฝนแล้วนะฮะมีนาเมษาพฤษภามิถุนานี่ช่วงหน้าบุญบั้งไฟนี่ก็ต้องเสี่ยงกับฝนนะครับแต่คันมันมีงานต่อเนื่องมันก็สามารถไปได้นะฮะบางเทื่อแบบฝนตก ช่วงหัวค่ำเฮาก็สิ แต่ก่อนนะครับหรือปัจจุบันนี่ล่ะนะครับเฮาก็ คือตามสัญญานี่ฝนสิตกหรือบ่ตกนะฮะ ฝนตกเนี่ยมันเป็นเหตุสุดวิสัยหมอลำไปถึงเจ้าภาพเพิ่นจ่ายเงินเต็มอยู่แล้วแม่นบ่ครับ แต่เฮาสิมารับเงินซื่อๆก็บ่ได้ เฮาต้อง ทำการแสดงเฮาต้องเฮ็ดงานเพื่อที่จะ แลกเงินมาบ่แม่นว่า ในสัญญาระบุไว้ว่าฝนตกก็ต้องจ่ายเงินคือเก่าเฮาบ่ต้องเล่นก็ได้นอนจั่งใดเพิ่นก็จ่ายอยู่แล้วจั่งซี้ มันก็บ่ได้ครับคนน้อยคนหลายก็บ่เกี่ยวนะครับในเมื่อ ฝนมันหยุดหรือฝนมันคอยลงที่สามารถทำการแสดงได้ก็ การแสดงยังจะต้องดำเนินไปปกตินะครับหมอลำใจเกินร้อยเฮาสิเป็นแบบนั้น พี่น้องก็มาหลายครับ แม่นหลายบ่น้อยเฮาก็ต้องทำการแสดงนะครับ โอ้ยตะกี้ ผม ลำอยู่คณะ เพชรศรีคามหรืออยู่คณะอีหยังเนาะ เพชรศรีคามหรือเป็นสอทองสาบ่จักแต่ว่านี่ล่ะเพราะว่าเป็นคณะเดียวกันแต่ก่อนชื่อคณะเพชรศรีคามแล้วต่อมาเพิ่นมาเปลี่ยนเป็นคณะสอทองสานะครับลำทำนอง กาฬสินธุ์สารคามนะครับ หมอลำมันก็บ่ ได้สะดวกสบายบ่ได้ทันสมัยบ่ได้มีสิ่งอำนวยความสะดวก หลายแบบคือสมัยนี้เนาะมันก็เป็น รถเรืออุปกรณ์การแสดงหรือ ไปลำก็บ่มีเต็นท์ บ่มีเต็นท์จังซี่เด้พี่น้องนะฮะก็อยู่ คันไปทุ่งนาก็อยู่นำฮ่มไม้ฮ่มไหลอยู่นำใต้เวทีจังซี่แม่นบ่ครับมื้อนั้นเนี่ยฝนตกจำเลยว่าฝนตกแฮงแฮงจนว่าน้ำโหงน้ำอยู่ใต้เวทีเนี่ยจนฮอดประมาณเกือบถึงเข่า นะครับ หมู่ผมก็พากันนอนใต้เวทีนอนแบบนอนในรถบัสเนาะมีเพิ่นมีรถบัสคันหนึ่งแต่ก่อน บัดที่นี่ฝนหยุดประมาณเที่ยงคืน นะครับ หัวหน้า พ่อทูนชื่อเพิ่นชื่อพ่อทูนหัวหน้าคณะเพชรศรีคามสมัยนั้นเพิ่นก็มาประกาศเอิ้นลูกน้องตื่นมากันตื่นเด้อล่ะล้างหน้าล้างตาลุกขึ้นมาแต่งหน้าคอนวอยก็ลุกขึ้นมาเช็คฟืนเช็คไฟแบบ เตรียมการแสดงในกลางดึกนั่นนะครับทุกคนก็ลุกขึ้นมาทำหน้าที่ของเจ้าของ แต่ว่าวันนี้มันมีปัญหาหม่องน้ำเนี่ยมันบ่ลดลงเลยเพราะว่ามันเป็นทุ่งนา น้ำเนี่ยยังเพียงหัวเข่าอยู่แต่ว่าฝนเนี่ยหยุดตกแล้ว ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็ประกาศให้ชาวบ้านน่ะเอาเตียงมา ขอยืมเตียงจากไทบ้านคือไทบ้านเพิ่นก็ใจสู้อีหลีแต่ก่อนสิบ่ค่อยมีคำตำหนิหรือคือ มันเป็นบุญเนาะพี่น้องสมัยก่อนนี่สิบ่ค่อย มีคำว่ายกเลิกสิบ่คืออาจสิด้วยค่าหมอลำมันก็บ่แพงนำล่ะ ชาวบ้าน กับหมอลำเพิ่นก็ซอยกันบัดนี้นะครับเพิ่นก็อยากให้บุญเพิ่นแล้วเนาะฝนตกแล้วม่วนไปอีกแบบนึงแต่ก่อนคือพอสมัยแต่ก่อน สิบ่มีมาเขียวมาขอนมาหยังเด้ นะฮะสมัยนี้ฝนตกเศร้าไหมนี่บางบ้านนี่เพิ่น ขี่เราอิหยังสิเพิ่นก็ตามภาษาคนเมาเนาะ ฝนตกเศร้าแล้วเพิ่นก็สิให้หมอลำเล่นเลยจังซี่มันก็เป็นไปบ่ได้แม่นบ่ล่ะเพราะว่า ระบบไฟระบบอีหยังมันก็ต้องชั่วก่อนมันต้องใช้เวลาในการเซตใหม่ แต่ก่อนนี่เพิ่นก็ไทบ้านเพิ่นก็เมามาซอยหมอลำเพิ่นก็ประกาศให้ชาวบ้านน่ะได้ยกเตียงยกตะแคร่มานะครับผู้ใดมีไม้มีหยังก็เอามากาด ให้หมอลำนั่งหลังเวทีแล้วก็ย่างขึ้นเวที นะครับยังเป็น ความรู้สึกที่ดีนะครับบรรยากาศดีๆบอกไม่คือไม่ก็เป็น10-20 ปีแล้วล่ะ นะครับผมแต่ผมเป็นผู้บ่าวหน่อยไปหาลำน้ำคณะนั้นคณะนี้ แต่ก่อน มันก็บ่มีโซเชียลบ่ค่อยเห็นคนผิดคนพาลกันอีหยังดอกแนวหมอลำแต่ว่าคันมันก็เป็นน้ำเปิงเป็นน้ำหม่องละว่าพี่น้อง นะครับแต่ว่าคันเรื่องกับปัญหาเนี่ยมันเกิดสมมุติว่าฝนตกฝนหยังเสียบ่เคยเห็นเจ้าภาพมีปัญหานะครับ แต่กับพอมันเป็นวงเจ้าของนี่กับบ่ค่อยมีปัญหาคือกัน บ่มีปัญหาเพราะว่า ฝนตกก็ตกธรรมดาแต่ยังเปิดฟ้าเปิดเวลาให้ได้ทำการแสดงอยู่นะครับ เจ้าภาพเพิ่นก็มาจ่ายเงินเขาก็สบายใจในการรับเงิน ใกล้สิเต้ยล่าแล้วครับฮอดฉาก ถึงฉากที่ 9แล้วนะฮะ